น้องโตเกียวสิมาบอกเนาะว่าถ้าไผอยากเป็นเขยเซโนต้องเฮ็ดแนวใดบ่แม่นแบบนั้นเด้อพี่น้อง FC เข้าใจผิด คิดว่ามีคนมาสู่ขอน้องโตเกียวที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนเนาะ ก็คือสิมาชี้แจงประเด็นที่ว่ามีคนมาดูตัวน้องโตเกียวที่จริงแล้วบ่แม่นแบบนั้นเนาะพี่น้อง ก็คือว่า เฮาบ่ได้นัดหมายกันมาก่อนแล้วก็บ่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะพี่น้อง มีแต่แบบว่าเพิ่นเนาะรู้จักครอบครัวเฮาเป็น FC ติดตามมาดนพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากเห็นตัวจริงแล้วก็ อยากถาม เกี่ยวกับว่ายังโสดบ่หรือบ่โสดแล้วก็อยากได้เป็นลูกสะใภ้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้แม่นว่าสิมาสู่ขอเลยหั้นนะพี่น้องบ่แม่นแนวนั้นเนาะเรื่องยังไม่ถึงขั้นขอแต่งงานเนาะพี่น้องเพราะว่ายังไม่รู้จักกัน แต่ว่า ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เด้อ น้องโตเกียวสิมาบอกเนาะว่าถ้าไผอยากเป็นเขยเซโนต้องเฮ็ดแนวใดพี่น้องมื้อนี้ ก็คือน้องโตเกียวสิ list มาให้เลยเนาะพี่น้องว่า ถ้าอยากเป็นเขยเซโนต้องทำยังไง แล้วก็ วิธีแบบว่า ทำให้สาวเซโนชอบหั้นนะพี่น้องค่ะที่ว่าป้าลูกก็ได้พี่น้องเบิ่งลูกสิเอาไปแล้วลูกปล่อยก่อน แม่ครับไม่ให้แต่งงานครับแม่ ไม่ให้มีแฟนครับ ลูก ว้าวขาดแล้วเอาลูกอันนี้นี่ใบไม้ไปลูก ลูกชายก็ได้พี่น้องเลย เคยมีลูกแต่งงานหรือยังได้ลูกนี่พี่น้องลูกอังเปาอันนี้
โสดลูกติด <laughs>
โสดลูกติดนี่นี่ ลูกอังเปา มื้อนี้กะลมหนาวบดขนาดเลยพี่น้อง ก็คือ หนึ่งเลย ไม่ต้องแบบว่า บ่ต้องพาลูกชายมาดูตัวอยู่เฮือนแบบนี้เพราะว่าสมัยนี้มันบ่แม่นสมัยโบราณแบบเก่าแล้วพี่น้อง วิธีเข้าหาสาวเซโนก็คือเนาะ ให้ลูกชาย เป็นคนทักข้อความหรือว่าติดต่อหาสาวลาวเองนะพี่น้องบ่ว่าคนใดก็ตาม ให้ลูกชายเนาะสมมุติว่าพ่อแม่นี่เห็นแล้วว่าโอ้ครอบครัวนี้นี่อยากได้เป็นลูกสะใภ้เด้นิสัยดีแล้วก็เป็นเวียกเฮือนการซ่านเฮือนสามน้ำสี่แบบนี้ว่ามักอยากได้เป็นลูกสะใภ้นี่คือ หนึ่งเลยต้องให้ลูกชายน่ะ ติดต่อมาหาสาวลาวเนาะว่า สาวลาวนี่สิ มักบ่หั้นนะพี่น้องแล้วก็ถามลูกชายก่อนว่าลูกชายนี่มักบ่ผู้หญิงแบบนี้หั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็หลังจากติดต่อมาแล้วก็ เบิ่งปฏิกิริยา ของ ผู้สาวเนาะว่าผู้สาวนี่สิตอบแชตเราบ่ สิคุยนำเฮาบ่หั้นนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเบิ่งหม้องนี้ก่อน อันนี้น้องโตเกียวบอกวิธีเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามาแบบนี้นะ เฮาก็ตกใจ บ่ได้แม่นว่ารังเกียจหรือว่าอิหยังเด้อพี่น้อง เฮาตกใจพี่น้องเอ้ย อยู่ๆ เพิ่นว่ามาถาม ทาบทามแบบว่าอยากได้เป็นลูกสะใภ้ ถามว่า ถามหลายอันหลายแนวเลยพี่น้อง ว่าโสดบ่ เคยมีลูกมีผัวมาก่อนบ่หั้นนะเนาะ อันเรื่องมีลูกมีผัวนี่บ่มี 100% แล้วก็บ่เคยแต่งงาน บ่เคยมีลูกเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเฮาแต่งงานหรือว่ามีลูกนี่ เฮาสิบอก FC เป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮานี่ให้ความสำคัญกับพี่น้อง FC ที่ว่าติดตามช่องเฮานี่คืออันดับหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาจะบ่มีหยังปิดบังเด็ดขาดพี่น้อง บัดนี้ เพื่อบ่เป็นการบังคับทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนาะพี่น้อง คือน้องโตเกียวเคยเห็นในหนัง แล้วก็ในชีวิตจริงนี่ก็เห็นพี่น้อง แบบว่า บังคับหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามักแล้วก็ไปสู่ขอเอาอยู่เฮือนเลย คือในหนังหั้นนะ และมันจะเป็นการบังคับ บางทีก็บังคับฝ่ายชาย ลูกชายตัวเองก็มีให้มาเอา แบบว่าคนที่พ่อแม่เลือกหั้นนะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ น้องโตเกียวก็เขียนมาเป็นข้อได้พี่น้อง อย่าลืมเนาะ แล้วก็ต้องเบิ่งแบบความพยายามของฝ่ายชายเนาะ ฝ่ายชายนี่ ฝ่ายผู้ชายนะต้องรู้สึกมักสาวลาวก่อนเนาะพี่น้อง จั่งให้ติดต่อมา ถ้าว่าบ่ได้รู้สึกมัก อยากติดต่อมา อยากแต่งงาน ตามพ่อแม่บอกซื่อๆ ตามที่พ่อแม่มัก และอยากแบบว่าแต่งงานเพียงเพื่อให้ได้ความต้องการของพ่อแม่ อันนี้คือห้ามเด็ดขาดเนาะพี่น้อง มันจะเป็นการแบบว่า แบบมันจะเป็นความรักไม่ยืนยาวหั้นนะเนาะ ฝ่ายชายนี่ต้องฮักฝ่ายหญิงก่อนจั่งติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ น้องโตเกียวก็แบบย้านถูกหลอก ย้านถูกแบบว่า ถ้าฝ่ายชายบ่ได้มักเฮาบางเทื่อหั้นนะ แต่ว่าผู้หญิงนี่ร้อยทั้งร้อย คือผู้หญิงน่ะเป็นคนรักจริง รักจริง ถ้าว่าแต่งงานก็อยากแต่งงานครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง ก็อยากให้ฝ่ายชายนี่จริงจังเนาะ แล้วก็ฮักเฮาแท้ๆ จั่งติดต่อมาว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ หลังจากที่ลมกันก็ให้ทั้งสองฝ่ายผู้หญิงผู้ชายนี่ ตัดสินใจเองว่าสิไปต่อหรือว่าพอส่ำนี้หั้นนะพี่น้อง ก่อนที่สิมาหาเนาะ แล้วก็ยุคนี้นะ มันเป็นยุคสมัยใหม่ เฮาก็บ่อยากให้แบบพ่อแม่บังคับลูก คือแม่หวานี่นะ แต่ก่อนเพิ่นก็เคยคิดแต่ว่าอยากบังคับลูก แบบว่าเมียอยากให้เอาคนที่อายุหลายกว่า แบบ หลายกว่าประมาณแบบเพิ่งพาอาศัยได้ว่าซั่นซะพี่น้องอยากให้เอาตามใจแม่ แม่ว่าก็เคยคิดได้ แต่ว่าน้องโตเกียวน่ะเอาข่าวที่พ่อแม่ขัดขวางเรื่องความฮักของลูก มาให้แม่หวาเบิ่งพี่น้อง ก็คือข่าวหั้นเนาะมันสิมีประมาณว่าพ่อแม่น่ะบ่อยากให้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ และขัดขวางให้เลิกกัน และแม่เลยอยากให้แต่งงานกับอีกคนหนึ่ง บัดนี้แหละลูกก็เฮ็ดแนวใดก็พ่อแม่บ่ยอม แบบบ่มักนำลูกว่าที่ว่าสิมักผู้ชายคนนี้หั้นนะพี่น้องบ่อยากให้เอากับคนนี้แหละ สุดท้ายเนาะลูกสาวกับคนที่แม่บ่มักหั้นไปผูกคอตายอยู่เทิงต้นไม้ห้อยอยู่เทิงต้นไม้คู่กันเลยพี่น้อง และก็พ่อแม่ไปเห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นภาพบาดตา ถ้าว่าเป็นไปได้เอากลับคืนมาได้แล้วแม่นสิให้ฮักกันแต่งงานกันว่าซั้นแต่ว่าเว้าไปมันก็เอาหยังกลับคืนมาบ่ได้ แบบ มันก็จบด้วยความตายหั้นนะพี่น้อง เห็นข่าวแบบนี้หลายแรงเนาะ ทั้งข่าวอยู่ไทยแล้วก็อยู่ลาวเด้อพี่น้องเรื่องการบังคับการแต่งงานนี่ คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ เรื่องความรักมันบังคับกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบังคับก็คือ ตายพี่น้องเอ้ยเขาฆ่าตัวตายว่าซั่นซะเนาะก็ประมาณนี้หั้นนะ แม่หวาเพิ่นก็เลยเห็นหลายเนาะเพราะว่าแม่หวามักเบิ่งข่าวในทีวีข่าวไทยอิหยังแล้วก็วิทยุเพิ่นก็เว้าน้องโตเกียวก็ให้เพิ่นเบิ่งอีกข่าวหั้นนะพี่น้อง การบังคับมันก็บ่แม่นสิ่งที่ดีหั้นนะพี่น้องบ่มีได้แบบว่า อยู่ด้วยกันไปแล้วแบบว่า มันสิเกิดความรักเองบ่มีพี่น้อง ถ้าว่ามีก็น้อยนักน้อยอีหลี มีแต่ว่าอยู่กันไปเนาะสมมุติคนเราบ่ได้รักอยู่นำกันไป มันก็สิเห็นนิสัยแท้ๆแบบว่านิสัยแท้ๆก็สิออกมาก็เฮ็ดให้เลิกกันพี่น้องอีหลี ถ้าว่าเราบ่ได้รักกันมาตั้งแต่ต้นๆน่ะเราก็สิบ่ยอมรับนิสัยของอีกฝ่าย ถ้าเรารักกันมาตั้งแต่เนิ่นๆนักรักกันมาแต่ต้นๆเนาะเราก็สิให้อภัยกันได้ มีคนหนึ่งเนาะอยากให้น้องโตเกียวหาเมียคนลาวให้พี่น้อง เพิ่นน่ะอายุ52ปีเนาะ เพิ่นแหละบอกความสูงแล้วก็บอกอายุเพิ่นแล้วก็บอกสเปกสาวลาวที่อยากได้ สเปกสาวลาวน่ะก็คือคล้ายๆน้องโตเกียวนี่แหละ แต่ว่าเป็นหยังน้องโตเกียวจั่งบ่อยากหาให้เนาะพี่น้อง เรื่องราวมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบ่ได้เกิดขึ้นกับน้องโตเกียวพี่น้องเราก็เอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเป็นคติเตือนใจว่าเป็นหยังคือบ่อยากหาเมียให้คนอื่นบ่อยากหาผัวให้คนอื่นบ่อยากเป็นแม่สื่อเนาะพี่น้องเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ຄືສົມມຸດວ່ານ້ອງโตเกียวนี่เนาะ ไปหาสาวลาวคนหนึ่ง มาให้ผู้ชายคนหนึ่งเนาะพี่น้อง และอยู่ไปอยู่มามื้อหนึ่งเนาะ อยู่นำกันทำอิดกะฮักกันหวานชื่น ข้าวไหม้ปลามันเนาะพี่น้อง ฮักกันดี บัดนี้อยู่มากันโดนๆ ลูกหนึ่งลูกสองมาพี่น้อง แบบว่านิสัยแท้ๆ ก็สิออกมาเนาะ เพราะว่าคนเฮาบ่เคยรู้จักกันมาก่อน และน้องโตเกียวนี่เป็นแม่สื่อให้ เอาผู้หญิงกับผู้ชายมาแต่งงานกัน เห็นว่าเหมาะสมกันดีเนาะพี่น้อง ก็มาแต่งงานกัน บัดนี้อยู่มาหลายฟ้าหลายปีพี่น้อง มีลูกหนึ่งลูกสอง มันเกิดปัญหาบาดนี้พี่น้อง ปัญหาก็คือนิสัยเริ่มออกมาแล้วบาดนี้เนาะ ฝ่ายชายผัดว่าตบตีลูกเมีย กินเหล้าเมายา ติดหมู่ติดเพื่อน บ่ฟังความลูกความเมีย และฝ่ายหญิงน่ะก็สิมาฟ้องเฮา เพราะว่าเฮาเป็นแม่สื่อ ว่าคันเป็นแนวนี้คือบ่บอกก่อนว่าฝ่ายชายนี่เป็นนิสัยแบบนี้หั้นนะ และเฮาเป็นแม่สื่อนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าฝ่ายชายนี่นิสัยเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปอยู่นำเนาะ บัดนี้ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นมา บัดนี้ฝ่ายชายก็มาฟ้องว่าฝ่ายหญิงนี่ก็ด่าเป็น จ่มเป็น ฮ้ายเก่งหั้นนะพี่น้อง คันว่าเป็นแนวนี้ก็บ่เอาตั้งแต่ทีแรกหั้นนะ สมมุติ อันนี้เป็นเรื่องราวสมมุติขึ้นมาเด้อพี่น้อง มันมีปัญหาบัดนี้ เฮานี่ หาเป็นแม่สื่อหาผัวหาเมียให้แต่งงานกัน แต่ว่า 20-30 ปีแล้ว เฮาก็ยังได้เป็นคนกลางอยู่คือเก่าพี่น้อง เอ้า เพิ่นก็สิให้เฮาเนี่ยมาตัดสิน มาตัดสินแล้วก็มาฟ้องเฮา อยากให้เฮานี่เคลียร์ไกล่เกลี่ยให้หั้นนะพี่น้อง ปัญหามันก็สิเกิดมาคา ปัญหามาคาที่เฮา เฮาเป็นคนหาให้ และแบบว่าประมาณว่าหาคนแบบ เขาก็สิโทษเฮาเด้บัดนี้ว่าหาคนบ่ดีให้หั้นนะพี่น้อง และแม่สื่อนี่ก็คิดว่าดีสุดแล้วหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำเนาะ ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็อุกใจได้บาดนี้พี่น้อง เฮาเป็นคนกลาง เฮาเป็นแม่สื่อให้เนาะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮาบ่อยากเป็นแม่สื่อให้ไผ ถ้าว่ามักฮักกะติดต่อมาหาคนนั้นโดยตรงเลยพี่น้อง ถ้าว่าเขาตอบรับเจ้า เขาตอบแชท เขาคุยนำหั้นนะ บ่แม่นได้คุยหน่อยหนึ่ง มื้อสองมื้อสิมาหาเลย บ่ได้เนาะพี่น้อง คือสาวลาวน่ะ คือสาวลาวบ้านนอก คือน้องโตเกียวแฮ่งเต็กแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮานี่ว่าบ้านนอกแล้ว แต่ว่ายังมีคนที่ว่าบ้านนอกกว่าเฮาอีกก็มี บ้านนอก ในความหมายของน้องโตเกียวคือ บ้านนอกแบบว่าซื่อๆ ใสๆ แบบยังบ่ฮู้ทันคนปานใดหั้นนะพี่น้อง ก็ยังมีคนซื่อกว่าน้องโตเกียวอีกก็มีพี่น้อง แบบบ่ฮู้จักหยังเลยหั้นนะ คือบ้านนั่นป้าเพิ่นนี่ก็บ่ได้มีสัญญาณเน็ตเนาะ มีบ่หลาย ก็ยังซื่อๆ ใสๆ พี่น้องเอ้ย เด็กแบบเด็กน้อยแถวบ้านนอกเนาะ สาวๆ แถวบ้านนอกว่าซั่นซะ เฮาก็ยังบ่รู้ทันคนหั้นนะ คันสิเว้าแล้วก็ได้เนาะ บัดนี้ถ้าว่าเพิ่นตอบรับติดต่อกันได้หั้นนะพี่น้อง ถ้าว่ามักฮักกันก็จั่งไปมาหาสู่กัน ถ้าว่าเจ้าลมกันมื้อสองมื้อแล้วเจ้าสิไปหาเลยนี่บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮานี่เป็นผู้หญิงนี่ เฮาย้านพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังเดะ ย้านซ้ำ แบบ คือสมัยก่อนผัดแนวนี้เดะพี่น้อง การลมบ่าวลมสาวสมัยเอื้อยน้องโตเกียวเนาะ รุ่นน้องโตเกียวนี่ยังบ่เคยมีผู้บ่าวมาหลิ้นนำอยู่เรือนเดะ รุ่นเอื้อยนี่ เอื้อยหมีเอื้อยนางเนาะพี่น้อง ผู้บ่าวนี่มานั่งหลิ้นนำอยู่เรือน แล้วก็มาช่วยเกี่ยวข้าว ตีข้าว สมัยก่อนนี่ยังบ่มีรถปั่นพี่น้อง สมัยนั้นเนาะ ผู้บ่าวนี่ก็ถ้าว่าเป็นผู้บ่าวคุยกันลมกัน เพิ่นก็สิให้ผู้บ่าวมาตีข้าวซอย มาเกี่ยวข้าวซอย ตีข้าวก็ตีกลางคืนเดะพี่น้อง บ่ได้ตีกลางเว็นเดะ ตีกลางคืนแล้วก็บ่แม่นได้สิตีข้าว 2 ต่อ 2 บ่มีเด้พี่น้อง 2 ต่อ 2 แบบเบิดครอบครัวฝ่ายหญิง แล้วก็ผู้บ่าวนั่นก็เอาหมู่มานำ คนหนึ่งสองคนมาหั้นนะพี่น้อง แบบนั้น แล้วก็มาซอย แล้วก็กินข้าวกินน้ำ ต้มไก่เลือดแปงพี่น้อง ก็ประมาณนั้นสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าสมัยนี้ก็ ถ้าว่ามาแบบต้องคุยกันโดนๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย คุยกันโดนๆ ก่อน จนกว่ามั่นใจว่า โอ้ สาวลาวนี่มักเฮาแล้วบ่ ก็ถามสาวลาวตรงๆ ไปโลด เพราะว่าสาวลาวบางเทื่อแบบเว้าสิไปหาเขาก็บ่คิดเด้ว่าแนวใดเนาะ บางเทื่อถามสาวลาวว่าไปหาได้บ่นี่ ถ้าเขาให้ไปหา บางเทื่อก็บ่ได้แปลว่าเขาสิยอมตกลงแต่งงานนำเด้พี่น้อง บางเทื่อก็เฮาลมกันเนาะ โอ้ ก่อนสิเป็นแฟนหรือว่าก่อนสิแต่งงานนำนี่ เฮาก็อยากเห็นตัวจริงสักหนึ่งครั้ง อยากเห็นตัวจริงซื่อๆ เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งได้เนาะ อยากเห็นตัวจริงก็มาเบิ่งได้ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากฝ่ายสาวลาวก่อน แบบนี้หั้นนะเนาะ เพื่อเป็นการบ่ตกใจ แล้วก็ให้ลมกันไปโดนๆ ก่อน คุยกันนานๆ ก่อนเนาะ จั่งมา ให้ตกลงปลงใจกันว่า เออ อยากเห็นตัวจริง ว่าซั่นว่าซี้หั้นนะพี่น้อง บ่แม่นได้มาจู่โจมเลย อันนี้กะสาวลาวตกใจเด้พี่น้อง มันก็สิผิดฮีตผิดคองอีกเนาะ อันนี้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย กฎหมายลาวเนาะ บ่ให้ต่างชาติมานอนเฮือนก็คือ หนึ่ง เรื่องความปลอดภัยหั้นแหละพี่น้อง สอง เรื่องความสงบสุขบ้านเมืองเนาะ อันนี้ก็แม่นความเพิ่นได้ คือเฮานี่ สมมุติใส่เฮาเนาะ เฮานี่แบบอยู่แบบเฮือนบ่ได้ถี่กัน แล้วก็เฮือนเฮามีแต่ผู้หญิงหั้นนะพี่น้อง สมมุติว่ามีคนมาหาเฮาแหละ อยากมาอยู่มานอนอยู่ในเฮือน เฮาก็บ่ปลอดภัยแบบนี้หั้นนะพี่น้อง อันนี้เฮาเข้าใจกฎหมายเรื่องนี้เลย บ่ปลอดภัยได้ เพราะว่าเฮามีแต่ผู้หญิง แล้วก็ เฮาก็ยังบ่ฮู้นิสัยใจคอกัน บางเทื่อมาเยี่ยมมายามซื่อๆ ถ้าว่าเพิ่นมีนโยบาย ถ้าว่าเป็นพี่น้องกันแบบ สมมุติว่าเป็นอันพี่สะใภ้เนาะ เมียบ่อ้าย หรือว่าเป็นพี่เขยนี่ อันนี้ก็อยากให้เพิ่นอนุญาตให้อยู่ ให้นอนบ้านนอนเรือน แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้คือกัน น้องโตเกียวก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็ให้ไปพักที่โรงแรม หรือว่าเพิ่นมีที่พักให้หั้นนะพี่น้องเนาะ โรงแรมหรือว่าภาษาไทยเรียกว่ารีสอร์ทประมาณนี้นะพี่น้อง มันก็มีอยู่แต่ก็แถวในเมืองพู้นแหละ แถวบ้านน้องโตเกียวบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แถวอันชานเมืองหน่อยหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ก็ถือว่าไกลอยู่เดะ เพื่ออันขับรถไปเซโน และบางคนเพิ่นก็ถามน้องโตเกียวว่า เอ้าว่ะ สาวลาวเซโน คิดว่าสิอยู่ในเซโนเลย บ่แม่นเด้อพี่น้อง เป็นหยังเฮาจึงตั้งชื่อช่องว่าสาวลาวเซโนเนาะพี่น้อง ก็คือว่า เซโนน่ะเป็นจุดใจกลาง หรือว่าเป็นในเมือง เป็นสิ่งที่จื่อง่าย จำง่าย ปิ้งไก่เซโนเนาะพี่น้อง เฮาก็เลย ถ้าเว้าว่าเซโนนี่คือคนรู้จักเบิดเลย เซโนนี่รองมาจากสะหวันนะเขต ในเมืองสะหวันนะเขตก็คือเซโนแหละ ถ้าเว้าเซโน ปิ้งไก่เซโน เพิ่นก็สิรู้จักเบิด ก็เลยเป็นชื่อขึ้นมาว่าสาวลาวเซโนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ได้หยับออกมาจากเซโนอีกประมาณ 20 กิโล 20 กิโลพี่น้อง ออกมาเนาะ ไปก็ถือว่าไกลเติบ ผ่านหลายโค้งหลายต้าวพี่น้องเอ้ย ยามนี้แฮ่งเต็กลมเนาะ เฮาขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรไปเซโนนี่ โอ้ย เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย ลมแฮงเนาะ มันต้านลมหั้นนะ คันสิเว้าแล้วก็หนาวอีก คืออัน เฮาไปธาตุพนมนี่นะพี่น้อง ไกลเดะ คืออันต้องใช้เวลาแบบมื้อหนึ่งเลย ไปตั้งแต่เช้าๆ เนาะ ตี 5 6 โมงไป เพื่อมาก็ โอ้ 2-3 โมงแลงพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปทางอันแก่งกระเบา ขับรถไปทางแก่งกระเบา แบบสามแยกนาทรายลงไปทางแก่งกระเบา ถ้าว่าไปทางข้างโรงงานน้ำตาลนี่ก็สิมาฮอดเฮือนประมาณ 2 โมงแล้วน้องเนาะ บ่าย 2 มาฮอดเฮือน ก็ถือว่าไกล แต่กี้น้องโตเกียวเนาะคิดว่าธาตุพนมนี่นะเป็นจังหวัดมุกดาหาร หาก็มาฮู้หว่างช่วงหนึ่งนี่ว่าธาตุพนมน่ะเป็นจังหวัดนครพนมเนาะพี่น้อง ป๊าดโต หากะฮู้อีหลีอันนี้นะพี่น้อง ฮู้ตอนไผนะเว้า โอ้ ตอนหว่างอันเพิ่นจกสลากงานกาชาดนะน้อง เพิ่นเว้าว่าจังหวัด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม หว่างได้อันรถ งานกาชาดแล้วเพิ่นจกสลากได้รถอัน รถยนต์น่ะ อันนั้นแหละพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์
ได้รถยนต์นำ
เอาบ่
แม่น เพิ่นแจกรถยนต์สองคันบ่ หรือว่าสามคันนี่แหละ อ้าว น้องโตเกียว อ้าว เฮาหากะฮู้บ่ หรือว่ามีแต่น้องโตเกียวบ่หากะฮู้ว่าธาตุพนมน่ะเป็นจังหวัดนครพนมเนาะ แล้วก็ต่อมาก็งานไหลเรือไฟนครพนม ไหลเรือไฟโลกเนาะ อยู่อันนี้หั้นโน้ ธาตุพนมนี่ก็เพิ่นก็จัดงาน เพิ่นเอิ้นรำบวงสรวงอยู่ธาตุพนม ก็มี เพิ่นเอิ้นหยัง คนลาว สาวลาวที่ว่าคล้ายๆว่าเป็นชาวหนุ่มลาวเนาะ หรือว่าสหพันธ์แม่ญิงลาว แม่ญิงลาวนะพี่น้อง เพิ่นไปฟ้อนเพลงลาวนะพี่น้อง งามงาม มีช่องหนึ่งจำบ่ได้ว่าช่องหยัง เพิ่นไปถ่ายลงนะน้อง ปีหน้านะ เฮาว่าอยากไปเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นสิฟ้อนเป็นตอนแลงเด้น้อง แบบมันสิมีคนลาวเนาะ ไปฟ้อนเป็นสาวลาวหั้นนะ หน้าตาก็เป็นตาแพงพี่น้อง อ่องต่องอยู่ สาวลาว แล้วก็อำเภอนั้นอำเภอนี้ไปฟ้อน ฟ้อนรำนะ เพลงรำตั้งวอกตั้งหวาย แล้วพี่น้อง เป็นเพลงลาวงามแฮง คนไทยก็มักแฮง เพิ่นว่าปีหน้าเอามาอีก เอาคนลาวมาฟ้อนรำอีก เพิ่นว่างดงามหลาย แล้วก็เป็นตาแพงหั้นนะพี่น้อง หน้าก็อุปุแบบน่ารักหั้นนะ คันสิเว้าแล้วก็เนาะ น้องโตเกียวอยากไปเบิ่งเด้ว่า ถ้าไปเบิ่งบ่แม่นสิได้นอนพุ้นพู้นบ่น้อง งานธาตุพนมนี่ก็ปีนี้เดือน 1 เนาะน้องเนาะ ถ้าเบิ่งไปพี่น้อง เพราะว่าก่อนสิฮอดงานธาตุพนมนี่กะจักหน่อยนี่ งานบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะ อยู่ที่สะหวันนะเขต ธาตุอิงฮังนี่ถือว่าเป็นบุญประจำปี แล้วกะเป็นบุญที่อยู่ใกล้ในเมืองสะหวันนะเขตเนาะ ถ้าไผข้ามมาแต่ไทยกะข้ามมาอยู่ด่านสะหวันนะเขตมุกดาหารกะมาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ธาตุอิงฮังนะพี่น้อง สะดวกสบายขนาดเลย ทางก็ดี เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ่อยากให้พี่น้องเข้าใจผิดเนาะ ว่าน้องโตเกียวว่ามีคนมาสู่ขอแล้ว บ่แม่นเด้อพี่น้อง ก็มาเล่าให้ฟังว่า ทุกคนยังมีสิทธิ์เนาะพี่น้อง สามารถทักมาจีบ หรือว่าผู้ใดที่หมายตาอยู่กะทักมาจีบได้เด้อพี่น้อง ถ้าจีบติดกะสิทธิ์ของเจ้าพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้ปิดโอกาสผู้ใดเนาะ กะสามารถทักมาได้ แต่ว่าน้องโตเกียวกะเวียกหลายแฮงพี่น้องเอ้ย หาเงินหาคำ แล้วกะเฮ็ดสวน ช่วงนี้กะพากันเฮ็ดสวน ถางหญ้าสวนผักพี่น้อง แล้วกะหากะเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง แล้วกะสิปั่นข้าวเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เด้อ และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณา พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย